ผมจับคู่ให้
แต้มเดียวหนึ่ง
พอดีเอง มันบ่แม่นแต้มเดียวดอกเจ๊นาง สูตรหนึ่งผมเอาสูตร1กับ8มาจับ อีกสูตร5กับ2ผมมาจับมันบ่ได้จับร่วมกันนะ
อาติ โอ้เสียดายเนาะ
เมื่อวานผมจับสองสูตรใส่กันพอดีมันเข้า
อื
669เอง
ม
ตอนนี้ผม อีกสูตรหนึ่ง5กับ2ผมไม่ได้จับใส่นะ
จ้า
ผมมั่นใจว่า1กับ8มันต้องมา1 18 17แน่นอน ผลสุดท้ายมันไป5กับ2อ่ะ
เออไปหากับสองเนาะโอ้เสียดายเสียดายเอาไหมเอาไหม
สูตร 5กับ 2 สองสูตร
ห้ามประมาทมืออื่น
สูตรการันตีอ่ะ
อืม
ผิดพลาดไปหน่อยว่าจะไปปนลาวเอ้ยลาวสามัคคีเอง
เสียดายเนาะลุงหมานเนาะ
ไอ้ที่ไปปนแน่บ้าหาหน่อย
เออ
เนี่ยน้อยปกติดัง
ใช่
เบิดเวลาสิกลับมาเหือนเบิดเวลาว่าสิบ่ได้ปล่อยปกติครับปล่อยปกติได้สิ0770อีก
โอ้
ออกไปสวนคราวหนึ่งกลับมา หมดเวลาแล้วส่งไปก็หมดเวลาแล้วซื้อบ่ทัน
จ้า จ้า
เลยบ่ส่ง ครับบ่เป็นหยังมื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่
เบือนว่ากันไหมลุงหมาน เอาเหล้านะมื้อนี้เนาะ
ครับแม่ เอาลาวปล่อยก่อนเขาเลยออกตัวก่อนเขาเลย
ปาดงวดที่แล้ว48ตรงๆเลยเนาะลุงหมานเนาะ
ครับ
งวดที่แล้ว
สูตรบนสูตรล่างมันส้นกัน
อืม
แต่ผมมั่นใจว่า37
วิ่ง
38นะ
อืม เอาท่านผู้ชมค่ะไปต่อ
ไปต่อครับ
จ้าไปต่อไปต่อ
ลาววันจันทร์ลาวพัฒนาวันจันทร์วันที่26
26 มิถุนา 2566ค่ะวิ่งรูด
ครับ ผม เอาเลขติดไปเลยครับเอาเลขติดไปนำ เลขติดบน มันนี่งวดนี้ลูกหมาก็ให้เป็นแยกบึง
อ๋อติดบนก่อนเป็นบอลุงหมัน
เลขติดบน
บนติดบน
67012
67012
วิ่ง6กับ7
วิ่ง6กับ7
จับคู่ยีนะ
จ้า
6 60
6อะไรนะลุงหมัน
60ครับ
60
61
61
62
62
70
70
71
71
72
72
ฟันให้ FC เลย เลข 6 ชุดบน วงกลมไป60 กับ 61
60กับ61
ครับวิ่ง 6 เม็ดเดียว
วิ่ง6เม็ดเดียว
ครับเอา3ตัวไป2ชุด
ค่ะ
360
360
ครับแล้วก็361
361
กูกลมให้ FC เลยกาลิน เลขติดล่าง
จ้าลุงหมัน
เลขติดล่าง90234
ติดล่าง 9 0 2 3 4
2 ครับ วิ่งลูด9กับ0
วิ่งลูด9กับ0
ปั้นให้9
ฟันเก้าเม็ดเดียว
ครับผม จับคู่6ชุด
จับคู่
92
92
93
93
94
94
02
02
03
03
04
04
ครับ ตัววงกลมให้ FC ใบเบิงคล้ายๆก็เป็นโค้งสุดท้ายเลยก็ว่าได้
จ้า
วงกลมเขา93กับ03
93กับ03
ครับ ให้จับตาเบิงเลขติดล่างกับเลขติดบน
จัดชุด 4ตัวได้เลยตัวนี้ลุงหวัน
เลขติดล่าง นะครับ
คือบ่จัดชุด4ตัวน้ำรถ
ถ้า4ตัวถ้าเป็นชุด4ตัวก็93ที่ว่าวงกลมให้93เน้น93กับ03
9360ได้บ่
แมนแมนแมน9360แล้วก็ 036นี่
93 0361ราคามันเปาะใส่
แมน แต่ว่าลุงบ่เคยจับเลขหลายแต่ว่ามื้อนี้ก็จับให้ใน FC ไปเบิ่งแต่ว่าทางใดก็ เลขของลุงหมานก็คือวงกลมให้ก็ตัวนั้นเป็นตัวเน้น
วงกลมคือตัวเน้นเนาะลุงหมานเนาะ
เนี่ยวงกลมเป็นตัวเด่นอย่างไรสามมาแน่นอนของล่าง
อืม
มาแน่นอน
ค่ะ
สามก็เป็นหลักร้อยล่างล่างก็เป็นหลักร้อย คันว่าสามบ่เป็นหลักร้อยศูนย์เป็นหลักร้อยแทน
อืม
คือเก้ากับศูนย์แต่พอเก้ากับศูนย์มันเคยเป็นหลักร้อยแต่สมือสองงวดแล้วมันเปลี่ยน คือถ้ามันเปลี่ยนหน่วยสิบจังสั่นหน้าล่างอ่ะ
จ้า
มันสลับมันบ่คงที่ คือแต่ก่อนมาเก้าอ่ะอย่างที่ว่าลุงมานให้9 952 925นั่นแหละ
จ้า
8กับ9น่ะ หลักร้อยอ่ะ
อืม
คราวนี้มันไปเปลี่ยนอยู่หลักสิบล่าง
จ้า
คราวนี้มันเป็นตัวเด่นระยะเนี่ยเป็นตัวเด่น3หลักร้อยอ่ะตัวเดียวโดโดเลย
จ้าลุงหมานขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะลุงหมานเนาะ
ครับผม
จ้าตัวเลขแนวทางหันไอ้เล่าพัฒนาของลุงหมาน วันที่26มิถุนายน2566วันจันทร์นะคะท่านผู้ชมค่ะ ติดบน67012วิ่งรูด6กับ7เน้นที่6เลขจับคู่มี60 61 62 70 71 72ชุด3ตัว360 361ชุด4ตัว9360 9 0361ชุดติดล่าง2 90234 92034อันนี้คือชุดติดล่างนะคะ วิ่งลูดล่าง9กับ0เน้นที่9เนาะลุงหมานเนาะ
ครับผม
ตัวเลขจับคู่มี92 93 94 02 03 04ลุงหมานเน้นที่93กับ03เอาท่านผู้ชมพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะน้ำมักชอบกระจัดคัดกับผ่านบ่เป็นหยังเพราะว่าตัวเลขแนวทางลุงหมานกะ
ครับ
ว่ามันเฮ็ดมาคักอยู่เนาะลุงหมานเนาะ
แม่นครับ
จ้าเอาลุงหมานสิมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ FC บ่
ครับว่างวดไหนคันว่าในตามน่ะคือมีที่นะ การลงมามั่นใจว่างวดเนี่ยมันน่าจะเป็นบนล่างด้วยนะ
อืม
แต่ว่าชุดติดล่างเนี่ยรับรองบ่ขาด
ค่ะ
ชุดติดล่าง
จ้า
จะลุงหมานมั่นใจว่า93กับ03นะ
9303เนาะลุงหมานเนาะ
เนียน9303อ่ะ ผมมั่นใจว่า9303ถ้าไม่03ก็93 จะได้ 9กับ0จะได้มาแน่นอนหนึ่งตัว
อื ม ค่ะค่ะ เอาท่านผู้ชม
6กับ 7ก็มาแน่นอนหนึ่งตัว
6 กับ 7ก็มาแน่นอนมันบ่
มาแน่นอนหนึ่งตัว
ค่ะ ไผประสงค์สิวิ่งลูดก็วิ่งลูดเลยเนาะลุงหมานเนาะ
แม่นครับ
จ้า
ได้ก็แค่แนวทางเนาะ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะลุงหมาน
ลุงหมานเองก็รู้กันว่าตัวใดมันสิมา
ค่ะ
แต่ว่าแนวทางว่าตัวเนี้ยคือว่า ห้องป้ามันเคยขึ้น
แต่ลุงหมานมีความมั่นใจ
ไปสายได้
มีความมั่นใจเนาะลุงหมานเนาะ
แม่นเป็นความมั่นใจอะ
ค่ะ เอาขอ
แต่ว่าเรื่องสูตร รับรองเอาได้เลย
จ้าจ้า เอาท่านผู้ชมค่ะลุงหมานมั่นใจ จัดพอสมควร พิจารณาตามความเหมาะสมเนาะลุงหมานเนาะ
ครับผม
จ้าเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณลุงหมานหลายๆขอให้ลุงหมานสุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่คลิปหน้าลุงหมานเนาะ
ครับผมครับ
ลุงหมานปล่อยฮานอยบ่หรือจังได
ฮานอยปล่อยก็ได้เลยครับ
จ้าจ้าเอาหลังจากนี้เป็นฮานอยเนาะลุงหมานเนาะ จ้าขอบพระคุณมากค่ะลุงหมานค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ